อ่ะโอเคนะครับ เรามาเช็คดูนะครับอ่า regulator ไดโอดหรือแผ่นชาร์จที่เราเรียกกันนะครับ แต่ละค่ายมันเป็นยังไงนะครับอ้าวมาดูกัน นะครับ Honda Yamaha Kawa นะครับอ่า มาดูกัน หน้าที่หลักๆของเขาก็คือนะครับนำไฟนะครับจากชุดมัดไฟนะครับ ชุดมัดไฟ ชุดมัดไฟ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วกันตัวเก่าจะได้เข้ากันหน่อย ไฟขึ้นมาจากเครื่องเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ไฟขึ้นมาจากเครื่องนั้นจะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ชุดมัดไฟตัวนี้นะ เนี่ย นะมัดไฟตัวนี้จะเป็นมัดไฟจุดระเบิด นะครับ เพื่อยิงเข้าไปในกล่องจะเป็นเส้นสีดำแดงนะยิงเข้ากล่องเลย นะแต่รุ่นใหม่ขึ้นมาทำไมมีแต่มัดไฟอย่างนี้ไม่มีมัดไฟจุดระเบิด นะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้ตัวคาบูเหมือนกันเนี่ยมีโออย่างนี้นะครับยามาฮ่าพวกนี้ นะครับ แต่อันนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับ ไม่มีมัดไฟพวกนั้นแล้วเขาใช้ระบบไฟ ดี ซี เลี้ยงแล้ว นะครับนะ เราแยกออกให้ได้อ่า มามาเจาะประเด็นตัวนี้ไฟขึ้นมาจากเครื่องนะครับสองเส้นที่ขึ้นมานี้จะเป็นสีเหลืองกับสีขาวที่ขึ้นมานะครับ ยิงเข้าไปนะครับ อ่าไฟขึ้นมาจากเครื่องนะครับนะไฟขึ้นมาจากเครื่องสองเส้นนะ อย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นไปปุ๊บ นะครับ เป็นกระแสไฟ เอ ซี นะครับ เอ ซี คือกระแสสลับนะยิงเข้ามาก็จะมาใส่ตัวนี้ นะไดโอดพวกเราเนี่ยนะครับ เข้ามาแปลง แปลงเพื่อจะมาใส่อะไรครับ แปลงเพื่อจะมาใส่แบตเตอรี่นะครับ แปลงเพื่อจะมาใส่แบตเตอรี่นะครับ ตอนที่เราจะหาประเด็นตัวนี้ก็คือนะครับ เนี่ย นะครับ มันจะมีขั้วอยู่อย่างนี้นะ นะครับ มันจะมีข้างในอยู่สี่ สี่ปลั๊กอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราหันอย่างนี้นะครับ เนี่ยประเด็นอย่างนี้ เราจะแยกเผื่อเราจะทำการ adapt แล้วก็เช็คว่าตัวไหนดี ตัวไหนเสียเช็คยังไงนะครับอ่าบางคนอยากจะข้ามค่ายนะสายดัดแปลง สายโม สายแต่ง สายซิ่งนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่การเช็คเช็คยังไง ตัวไหนเสียตัวไหนดีอ้าวก็มีเครื่องมือตัวช่วยนะครับ นะครับ เครื่องมือตัวช่วย แต่เราทำความเข้าใจก็คือไฟที่มันขึ้นมาเนี่ยมัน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 จะคุ้ย นะครับพอมาหนึ่งเส้นน่ะอย่างเช่น เส้นนี้สีสีขาวนะ อ่าสีขาวเข้ามาเข้าอย่างนี้ปั๊บนะครับอ่าตัวนี้เป็นสีขาวอย่างเงี้ย นะครับอ่าอีกเส้นหนึ่งสีเหลืองนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้คุ้ยกันอย่างนี้ นะนะตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง นะครับ เนี่ยสีเหลืองอันนี้สีขาว มันจะเข้ามาอย่างนี้นะครับ มันจะคุ้ยกัน เวลาออกมันก็จะออกคุ้ยเหมือนกันนะครับ แต่การออกของมันจะออกยังไงนะครับ เช็คยังไงว่าตัวไหนเป็นไฟบวก นะครับ ตัวไหนเป็นไฟเข้าเช็คยังไงนะครับ เราต้องรู้ตำแหน่งของตัวนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลั๊กรุ่นนี้นะครับ มันมานะครับ ถ้าเรามีปลั๊กรถเดิมมันก็ดูง่าย แต่อันนี้เรามาปลั๊กก็มาแล้ว นะครับ แต่เราจะสลับปลั๊กหรือจะทำการเช็คตัวนี้ให้ได้ว่าตัวนี้ไฟมายังไง ตัวนี้ดีไหมใช้ได้ไหมมาดูกันนะโดยมีเครื่องมือช่วยก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ เราตั้งย่านไปที่นะครับเสียงนะครับ ตั้งย่านไปที่เสียง นะครับ ความต่อเนื่องนะครับ ความต่อเนื่องเลย อย่างนี้เลยนะ อ่าเราก็จะทำการเช็คอ่า เนี่ยตัวนี้รูปเป็นรูปหูฟังนี้ อ่ารูปเสียงอย่างนี้ นะครับก็จะแตะให้มีเสียงสัญญาณนะครับ โอเคอ้าวตัวแรกเลย เราจะเล่นค่ายของยามาฮ่านะครับปลั๊กของเขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ นะครับปั๊บปั๊บปั๊บสี่ตัวนี้มีตัวอะไรเสียและตัวไหนดีอ้าวดูกันนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับ อ่าตัวแรกนะครับ เวลาวัดนะครับ เราเราเราจะวัด คู่